สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel ครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มาแก้มือพี่น้องไม้เดิม หรือมาลองตักปลาไม้เดิม นี่แหละครับ มาเมื่อนั้นขึ้นพลาด มือเลยว่าสิมาแก้มือ รอชมเมืองคาบานเป็นไงนะครับเนาะ ลองเห็นปลาโดดว่าครับ ปลาโดด ปลาเล่นขาวไว้พี่น้องโดดเลย มันสิลองตักเบิ่งครับมันสิได้บ่มัน ขาวอยู่ พรานนก แก้มือครับแก้มือพี่น้องเป็นไง เบิ่งดูสักหนัง ฮะ
ไม่มันนั่น
อ้าว พี่น้องมือนี่ เป็นไง พรานนกมาอีกแล้วแก้มือพี่น้อง เก็บ3 แต้ม4 แต้ม
คือ
เบิ่งไหมเบิ่งไหมพี่น้องเบิ่งไหมเบิ่งไหม โอ้แตกสวดสวดออกเลยพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย แตกสวดสวดเลยพี่น้อง
หมานหมานมื้อนี้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
ต้องหมานแหน่
เสียงไหนมาเนี่ย โอ้มือแก่นัดล่างตายดีพี่น้อง นัดล่างตามากับพรานนกหากินหมานนี่เหลือพรานนก ไปเอาเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามไปตามไปพี่น้อง ตามพรานนกไป เนี่ยเห็นปะ พรานนกอีกตาไข่เบิ้งพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเป็นต้นไหน อ้าวเป็นไหนพี่น้องตักแล้ว บ่ได้ ตามพรานนกไปพี่น้องตามพรานนกไป อ้าว จวดพี่น้องเสียงไหนเนาะบ่านี่จวดจวดจวด โอ้เต้นออกยังดีดียังได้2 แต้มพี่น้อง เอาเบิ้งไหมพี่น้องเบิ้งพรานนกไหม โอ้ เสียงไหนเนาะรอบนี้ รอบนี้ได้หมานอีกว่าพี่น้อง เสียงไหน เก็บจักแต้มอีกรอบนี้ รอบนี้ก็2 แต้มพี่น้อง เก็บเล็กเก็บน้อยไปพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาหลายดอกเอาเต็มนี่บ่ท่านนก
ก็เต็มแล้ว
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลา ปลาโดดพี่น้องปลาโดดเห็นไหม ปลาโดดแล้วพี่น้อง ตามพานนกไปพี่น้อง ตัวดอกปลางงยางงงยางเยอะ เป็นไงครับ โอ้ ท่านบ่โอ้โหเป็นไงท่านนกรอบนี้เป็นไง เป็นไงจังบ่ โอ้ได้ออมหนึ่งหมกหนึ่งคุณตัวพี่น้องนี่ โอ้ตัวพี่น้องสวรรค์บ่ มากับพานหมาน หากินหมาน หากินหมานแท้พานนก โอ้ยสวรรค์บ่พี่น้อง เอางามเอาเต้นออกก็มีเอา โอ้พานนกดึงบ่ขึ้น ไม่มันนั่นเปียก ไม่เปียกกันเนาะ ไม่เปียกโอ้เอาเก็บ เอาเบิ่งผลงานพี่น้อง ผลงาน ของสร้างนกเลย <laughs> สร้างนกตักเดี๋ยวสร้างนกทอดสู่ลูกกินเนาะสร้างนกเนาะแน่นอน ยิ้มเปื่อยๆจะพยายามเบ็ดเงี้ยปูพี่น้องใส่เบ็ดเงี้ยปูไว้ จากลากันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆนะพี่น้องเนาะสะดุ้งใหญ่ตาน้ำงาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วสร้างนก
ครับผม